สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องของจิตศาสตร์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องของ การปฏิบัติ นะฮะในจิตเชิงลึกการชำระบาปในจิตเชิงลึก นั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะฮะ ก็สามารถเข้ามาพัฒนาตัวเองในระดับลึกได้ด้วยการฟังจากการบรรยายนี้นะครับ เราจะ นำไฟล์ข้อมูลที่เป็นบาปนะออกไปจากจิต นะที่มันลึกมาก คือเรา รู้ว่าการชำระบาปนั้นนะฮะก็คือหลัก สำคัญในทางพระพุทธศาสนานะครับ บาปนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องชำระ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นะเป็น สิ่งที่เราต้องขจัดออกไป แต่เราก็ไม่รู้นะฮะว่าบาปของเรานั้นอยู่ที่ไหน กิเลสของเรานั้นอยู่ที่ไหน รู้แต่เพียงว่ามันคือ องค์ประกอบนะฮะของบาป มีอยู่สามส่วนก็คือโลภโกรธหลง นะฮะ โลภโกรธหลงที่มันยิ่งใหญ่มาก นะครับ ถ้าเรา รู้จักโลภโกรธหลงแล้วก็ปฏิบัติตัวไม่ให้เกิดความโลภโกรธหลงได้ นั่นก็คือทำให้เราก้าวหน้าแล้ว เอ่อแค่นี้ไม่พอนะฮะคุณผู้ชมครับการปฏิบัติตัวไปสู่การไม่โลภโกรธหลงก็เป็นเพียงแค่ ทำในระดับจิตสำนึกนะครับ ไม่ได้สามารถเข้าไปในส่วนที่เป็นบาปที่เราเคยสะสมมานะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เรา เอ่อมุ่งพุ่งตรงไปสู่ การชำระบาปในสามส่วนนะคือส่วนของจิตสำนึก นะครับคือการทำตัวปัจจุบันไม่ให้เกิดการโลภโกรธหลงนะฮะ เมื่อเกิดการตกกระทบของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ที่มาจากภายนอก คือระมัดระวังกายวาจาใจของเราตลอดไปณขณะปัจจุบัน แต่อีกส่วนหนึ่งครับเราก็ชำระบาปในส่วนที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกนะฮะก็คือ เรื่องราวที่เราสะสมมาตั้งแต่เกิดนะฮะ ก็คือเรื่องของชาตินี้นะฮะ แต่ส่วนที่เรา พุ่งเป้านะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนของจิตที่สะสมมาหลายภพชาติ นั้นการชำระบาปนะฮะในส่วนที่ บันทึกอยู่ในจิตที่ลึกๆนะฮะอยู่ในภวังคจิตที่เรียกว่าจิตเหนือสำนึกนั้น ผู้ชำระ จะต้องเข้าถึงธรรมานุปัสสนาในระดับลึกหรือจิตตาจิตตานุปัสสนาในระดับลึกเพื่อให้จิตนั้นได้หลุดออกไปจากไฟล์ข้อมูลที่เราเคยสะสมมาจากอดีต เพราะเราพบว่าไอ้ความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยฮะที่มันลึกๆเนี่ยมันมาจากอดีตไม่ได้มาจากปัจจุบันนะ เราพบว่าความทุกข์ของมนุษย์ ไม่ได้มาจากการดำเนินชีวิตเพียงแค่ปัจจุบัน เท่านั้น แต่มันมาจากจิตใต้สำนึกด้วยมาจากจิตเหนือสำนึกด้วย และก็ผมเชื่อว่ามาจากจิตเหนือสำนึกนี่มากทีเดียวนะครับ เพราะมันเรียงร้อยเรื่องราวของชีวิตเรามาหลายภพชาตินะครับหลายภพชาติมาก และก็อาการแปลกๆนะครับทางจิตทางกาย ก็มาจากฝ่ายข้อมูลที่ลึกมากก็คือ มาจาก เรื่องราวของการบันทึกจากอดีต ที่เป็นภพชาติก่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ฮะเรา ก็เริ่มเข้าถึงแก่นแท้มากขึ้นนะฮะมากขึ้น นะมากขึ้นแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะในระดับจิตวิญญาณนะครับของคนที่โทรเข้ามา แล้วคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับเราก็รู้ตัวเองว่าเอ๊ะทำไม ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมัน เอ่อมี ความยากนะฮะในการที่จะแก้ไขมันทำไมมีความยากมากเลยฮะเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเราเข้าไม่ถึงเหตุแห่งทุกข์นะไม่เข้าถึงเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์นะฮะมันมี กระบวนการของการหล่อหลอมให้มนุษย์เกิดมาใน วัฏสงสารที่มัน ซับซ้อนมากนะครับ บุคคลผู้เข้าถึงเหตุแห่งทุกข์ในระดับจิตวิญญาณได้ นะครับสามารถชำระล้างได้ละเอียดมากกว่า นะมากกว่า คือถ้าเราเนี่ยรู้ในระดับแค่ การพัฒนาตัวเองเพียงแค่ปฏิจจสมุปบาท นะครับปฏิจจสมุปบาทนะฮะอิทัปปัจจยตามันเป็นเพียงขณะจิตหนึ่งขณะปัจจุบันนะฮะขณะที่เรากำลังเดินอยู่ นะฮะมันถ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์